ต่อไปทั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษวันนี้จะอ่านพุทธวจนห้ฟังในเรื่องผลของการกระทำที่ทำได้เหมาะสมกับเวลาในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้า237จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่21หน้าที่188ข้อที่ 147ิก14พิกุทั้งหลายกาละสี่ประการนี้อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบให้เป็นไปโดยชอบย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับกาละสี่ประการเป็นอย่างไรเล่าคือ 1. ฟังธรรมตามการ 2. ส,สนทนาธรรมตามการ 3. ทำสมถะตามการ 4. การทำวิปัสสนาตามการภิกขุทั้งหลายการละสี่ประการนี้แลอันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบให้เป็นไปโดยชอบย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับภิกุทั้งหลายเมื่อฝนเม็ดใหญ่ตกบนภูเขาน้ำไหลไปตามที่ลุ่มย่อมยังซอกเขา ลำทานและห้วยให้เต็มซอกเขาลำทานและ ôi, ห้วยเต็มแล้วย่อมยังบึงน้อยให้เต็มบึงน้อยเต็มแล้วย่อมยังบึงใหญ่ให้เต็มบึงใหญ่เต็มแล้วย่อมยังแม่น้ำน้อยให้เต็มแม่น้ำน้อยเต็มแล้วย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่เต็มแล้วย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มแม้ฉันใดกาละสี่ประการนี้อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบให้เป็นไปโดยชอบย่อมให้ถึงความสิ้นอสวะโดยลำดับฉันนั้นเหมือนกัน